ส่วนอุปนิสัยของท่านที่เกิดวันพุธนะครับมีดวงชะตาสดใสความก้าวหน้าเจริญทางด้านสติปัญญาดีนะครับไม่ใช่คนโง่แน่นอนนะครับนะ เวลาที่ท่านตกระกำลำบากท่านก็จะเอา ท่านก็จะสามารถเอาตัวรอดได้ดีเสมอนะครับอุปนิสัยของคนวันพุธเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีชอบการติดต่อเจรจามีศิลปะในการพูดในการพูดให้คนอื่นเขายอมรับโน้มน้าวจิตใจคนอื่นได้นะครับเหมาะที่จะทำงานทางด้านค้าขายและก็ธุรกิจต่างๆไม่ว่าจะเป็นรับราชการ เพราะว่าท่านมีสติปัญญาดีมีความเฉลียวฉลาดนะครับแต่ความจำไม่ค่อยชอบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก เรียกได้ว่าแต่ความจำไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักเพราะว่าท่านมีแต่ความเฉลียว และก็ฉลาดนะครับนะ แต่ความจำของท่านไม่ค่อยดีนักชอบลืมนะครับเป็นความปะ เป็นคนปรับตัวเก่งรักธรรมชาติไม่อวดเก่งเป็นคนนอบน้อมถ่อมตนรู้จักกาลเทศะชอบศึกษาหาความรู้อ่านใจคนเก่งและก็มีฝีมือทางด้านการประดิษฐ์ประดอยนะครับข้อเสียของท่านก็คือเป็นคนเจ้าชู้หลายใจเมื่อท่านรู้จักการอ่านใจคนอื่นแล้วการโน้มน้าวคนอื่นแล้วท่านก็สามารถ ท่านก็จะมีคนมารักท่านเยอะก็จะทำให้ใจของท่านนั้นอ่อนไหวนะครับเป็นคนเก็บเงินไม่อยู่ถ้าเก็บอยู่ก็จะมีเรื่องให้จ่ายอยู่เสมอ นะครับ ความคิดแปรปรวนอยู่เสมอนะครับเป็นคนที่ค่อนข้างเบื่อง่ายทนได้ไม่ค่อยนาน นะครับ อุปสรรคของคนที่เกิดวันพุธนะครับก็จะเป็นเรื่องรัก ก็จะเป็นเรื่องรักๆใคร่ๆนั่นแหละครับเพราะว่าท่านเป็นคนจิตใจอ่อนไหวเรื่องของความรักก็จะตามมานะครับ